นี่ฉันว่านะสิ่งมีชีวิตหมายเลขสิบหกที่พ่อนายนะที่กังวลอยู่ตอนนี้เนี่ยมันน่าจะจริงนะเออเหรอสำหรับฉันแล้วมันก็เหมือนสลาแมนเดอร์ธรรมดาทั่วไปนะ แต่ว่าฉันก็ว่าอย่าฝืนมันดีกว่านะ เพราะว่าเชื่อว่านี่เผ่าพันธุ์ของมันหายไปตั้งแต่ หกสิบล้านปีที่แล้วนะแถมตอนนี้ชุมชนในบรรพชิตวิทยาอะไรสักอย่างนี่แหละก็ลือกันว่ามันอยู่ที่นั่นแถมอันฟอสซิลก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะฉันพูดจริงๆนะเนี่ย ฉันเข้าใจได้นะฉันก็อยากได้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะแต่ว่านะเออ นานี่เคยพูดอย่างนั้นจริงๆเลยนะฮันนี่ <laughs> เฮ้ยฉันเลยอยากให้มันไล่คุณไปจนติดซอกซอยจริงๆเลยนะโถโถโถเธอก็พูดแบบนั้นจริงๆเลยสินะให้ตายเถอะนะ <laughs> ฉันว่านะอย่าเข้าใจผิดดีกว่าพอเถอะนะขอแค่อย่าเข้าใจผิดพอ ฉันเข้าใจในชุมชนของเธอนะบรรพชิตวิทยานะฉันคิดว่าอาจจะพบว่ามันไม่สำคัญเลยสักนิดหนึ่งนะฮ่าให้ตายเถอะ นายนี่พูดผิวเผินอีกแล้วสินะเฮ้ย <laughs> เรื่องไร้สาระแบบนั้นน่ะมันก็เป็นเพียงแค่ เรื่องสัมพันธ์กันนะสิริสว่าฉันขอพูดตรงๆนะว่าบางทีเราก็ไม่ต้องจดจ่อมากขนาดนั้นก็ได้หากเราพบ แบบว่าคนโดโด้พวกนี้ใช่ไหมคงกลายเป็นข่าวแต่คงไม่มีใครคิดหรอกนะว่าจะเจอปลาซิลาแคทจนพบอยู่แถวสายฝั่งอเมริกาใต้น่ะ <laughs> ฉันคิดว่าคนที่จะพูดถึงเจ้าตัวน้อยของเราอาจจะมีอยู่บ้างนะแต่ฉันก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกเรื่องความมั่นใจของเธอน่ะโอกาตะ ฉันว่ามันอาจไม่ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นหรอกนะแต่ว่างานของฉันน่ะคงจะถูกจดจำไปอีกนานเช่นเดียวกับนักกวีและนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ที่เขียนบันทึกไว้เพื่อตาตึงแก่เหล่าผู้ชมทั้งหลายและผู้อ่านทั้งหลายด้วยนะ โอ้โหนี่ฮะเฮตาสินี่ต้องเป็นภาพพิมพ์ที่หายากมากเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่ยากขนาดนั้นหรอกนะก็เห็นว่าร้านส่วนใหญ่น่ะมีหนังสือ เล็กเกินไปหน่อยชั้นวางก็เล็กเกิน เธอเธอนี่น่าจะสนุกเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ว้าวว้าวว้าวมันน่าสนใจเอาเรื่องนะเนี่ยไม่เคยคิดว่าก่อนว่าจะได้อ่านหนังสือแบบนี้มาก่อนนะ งั้นนายลองอ่านสิ เออแน่นะแน่นอนสินายมีความสามารถนี่ในด้านเรื่องภาษาอังกฤษนี่นี่ไม่ใช่เหรอเออโอเคจะอ่านก็ได้นะ <laughs> การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เออ <laughs> ได้แต่คนคิดอ่อนและเหนื่อยล้าขอให้วันพรุ่งนี้มันมาถึงแต่ก็นะจะขอยืมเงินจากใครก็เหมือนไปติดหนี้เขาสิงั้นเออคนแก่เป็นอย่างนี้เองเหรอวะ <laughs> เอาล่ะเจ้าตัวน้อยได้เวลากินอาหารแล้วมาเร็วเข้าเร็วเข้า <laughs> มันก็เริ่มจากหนังสือของฉันมันเป็นเรื่องราวแห่งความโศกเศร้าอะนะ <laughs> ความเศร้า ความเศร้าของเรเนอร์ที่หายไปมันก็ไร้ชื่อไร้นามเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่านะ ฉันจะเข้มแข็งเข้าไว้ เข้มแข็งเข้าไว้เพื่อนตัวน้อย ฉันจะแก้ไขปัญหาเรื่องบ้าๆนี้นี่เอง ฉันจะแก้ไขปัญหานี้นี่เอง โอ้ ไอชิบหาย นี่นั่นฝีมือไอตัวน้อยใช่ไหมวะนั่นน่ะ <laughs> เฮ้อ เฮ้ย ดูนี่สิ มันใหญ่ยาวมากๆนะพอๆกับสนามฟุตบอลเลยก็ว่าได้ดูสิขนาดขนาดนั้นน่ะ ฉันบอกได้ว่าอาจจะเป็นสารเคมีที่พวกเขาทิ้งลงก็ได้นะ ทำให้เกิดระเบิดแรงระเบิดขนาดนั้นก็ได้น่ะฉันคิดว่านะ เอ่อ ใช่แล้วครับหัวหน้า ผมคิดว่าวันนี้ผมขอลาได้ไหม อ่า นานี่ มีเรื่องตลกอยู่สินะ ให้ตายเหอะนา โอเค คุณหมอ ผมดีใจที่พอนะ ที่คุณมาน่ะ เออเวอร์จิลเลมอน ดีใจที่เจอนายนะอ้าวอะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้พระเจ้า ไม่อะมันเหมือนดินถล่มซะมากกว่านะ ผมสงสัยว่าแผ่นดินถล่มเหรอ อืม ผมสงสัยว่าเรื่องนี้มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ นายคิดว่าไงล่ะ ผมว่าเพื่อนตัวน้อยของพวกเราเนี่ยจะโตเกินไปหน่อยละมั้ง ดูสิทำเสียขนาดนี้ว่าไม่ใช่ละมั้งท่าน <laughs> แล้วหมอล่ะ จะคิดว่ายังไงกับเรื่องแบบนี้ล่ะ หาไร้สาระว่ะ เฮ้ยหมอ แต่มันเริ่มที่เจ็ดนิ้วใช่ไหม ทีนี้มันก็ยาวถึงเจ็ดไมล์แล้วอ่ะ มันแบบนั้นน่ะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ทางกายภาพนะเว้ย ถ้าจะขนาดนั้นน่ะ ผมว่าเจอรี่ไม่ได้พูดดูถูกนะ ผมบอกแบบนั้นว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้นะ ที่มันจะตัวสูงขนาดนั้นน่ะ ตั้งเจ็ดไมล์เลยนะ ถึงอาจจะคิดไปตามกะทีแหละ เฮ้อเออนายแน่ใจนะเดมอน เชื่อเถอะ ผมยังจำแววตาของหมอนั่นได้อยู่เลย เอาละ <laughs> นะ ไอ้เจ้าตัวน้อยของเราน่ะ มันคงจะไปทาง เออสู่หน้าน้ำแถวหน้าน้ำเปิดมั้งแถวๆนั้นแหละ เออ นี่มันโตเชียเรียในไหนจ้าโอโตชิชิพายเลยพี่ ฉันว่านะเขาน่ะอาจจะอยู่สักที่ที่แห่งไหนก็ได้นะ เราอาจจะเจอเขาก็ได้ ผมขอถามนะครับ เราควรจะทำไงต่อดีครับ โอ้โห ถามมาได้นะมึงอะอยากจะตีนป่ะไอสัตว์